มาอีกแล้วครับ เปิดหวีดไม่ได้ไกลครับ ขบวนสองสองฮะ โอ้โห ดู ดูเปิดหวีดไม่ได้ไกลครับ ขบวนรถด่วนพิเศษสองสองนะ ได้ยินเลยหวีด เค สาม แอล เอ ซะด้วย ขออย่างเดียวอย่ามาเปิดตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวจะตายห่านะ ขาสั่นเลยโดนได้ยินบีด ซี สาม แอล เอ เมื่อกี้ ดู ขาสั่นเลยฮะ อย่านะเว้ย อย่ามาเปิดตรงนี้ ขอร้องละ เฮ้ย เดี๋ยวตายหายอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก เปิดบีดสนุกชิบหายเลยพอขอร้องไม่ก็ช่างเครื่อง มาแล้วครับเสียง หมาหอนอีก มาแล้วครับขบวนสองสองครับ เปิดบีด โอ้โห อยานะ พอมาแล้วครับ สองห้าสองสามนะ ก็ สองห้าสองหนึ่งสองห้า แล้วก็อะไร สองห้าหนึ่งสี่ โอ้ ไปแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีลำปลายมาศก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
เพิ่มแสงเพิ่มแสง
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
เปิดวีสนุกมาก อืม ทำไมเปิด เค สาม วะ ฟังเสียงเร่งเครื่องนะ ไปแล้ว ไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีนะ อุ้ยเร่งแรงจัด ประมาณนี้ครับ